สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนูกาแฟปั่นนะครับ หรือว่าเมนูคาปูชิโน่ปั่นนะครับ วันนี้เราทำ3แก้วพร้อมกันเลยนะครับทุกคน สีสันสวยงามหอมสมุดละมุนน่ากินมากๆ แบบเข้มข้นสุดๆเลยครับเมนูนี้ อันนี้คือเมนูกาแฟปั่นนะครับ หรือว่าเมนูคาปูชิโน่ปั่นนะครับ วันนี้เราจะมา top วิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับ สีสันสวยงามน่ากินมากๆเลยครับ อันนี้คือศิลปะในแก้วกาแฟหรือว่าในแก้วเครื่องดื่มนะครับ กับเมนูคาปูชิโน่ปั่น ว้าว น่ากินมากๆเลยครับ top วิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยครับ สีสันสวยงามหอมสมุดละมุนน่ากินแบบเข้มข้นมากๆเลยครับ สีสันสวยงามหอมมากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาโรยด้วยผง cinnamon นะครับ น่ากินมากๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ กับเมนูคาปูชิโน่ปั่นนะครับ รับสักแก้วไหมครับ